ว่าตามพูดเรื่อง
พูดเรื่อง
ศิษย์โง่ไปเรียนเซ็น
ศิษย์โง่ไปเรียนเซ็น
เหตุการณ์นี้
เหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นที่
เกิดขึ้นที่
ดินแดนแห่งพญามังกร
ดินแดนแห่งพญามังกร
ศิษย์โง่ไปเรียนเซน โอ้ประเภทกายถึงกายธรรมถึงธรรม จิตถึงจิตของคนสมัยนั้นพระอาจารย์ถือว่าโชคดีบ่มักอ่านหนังสือซอกซักซอกแซงโชคดีบ่ลูก
โชคดี
อันนี้อ่านหนังสือในตำราของพี่น้องชาวจีนเนี่ย ตำราของหลวงพ่อพุทธทาสพระอาจารย์ก็เคยอ่านมาแล้วขอทานว่าลูกเนาะ
ครับผม
อ่านจะได้ใช้แว่นตาดีบ่ตัววะ
ครับผม
<laughs> วางสันบอกคือว่าสิตัดแว่นจังหน่อยจะขยายคือโตคือเล็กๆมันบ่เห็นเด้อ นะขนาดใส่แว่น อ้าวมีศิษย์ ผู้หนึ่งโง่หลายปึกหลาย อ่านหนังสือก็บ่ออกเขียนหนังสือก็บ่ได้โอ้ว่ามันมี ทุกยุคทุกสมัยเนาะโอปอเนาะอ่านเนาะลุงเนาะ
ครับผม
สมมุตินี่ยุคพัฒนาแล้วก็ยังมีอยู่บ่
มีครับ
มีแหละอ้าว <coughs> บัดทีนี้ เราก็ไปเรียนอยู่สำนักแห่งหนึ่ง เป็นสำนักอาจารย์ใหญ่ บนทางเหนือบนภูเขามีลูกศิษย์ลูกหาหลายหลายแต่เพิ่นเก่งทางด้านปริยัติ ท่องทั้งสองหนังสือส่วนนั้นส่วนนี้เนี่ยแม่นสวดมนต์ม่วน ไพเราะพอเพียงนี่ดีบ่ตัวว่า
ดีครับ
ก็เลยสอนให้นายผู้นี้สอนหยังบ่ได้เลยเขาก็เลยตั้งฉายาให้ว่าตั้งฉายาให้ว่า
ตั้งฉายาให้ว่า
นายดอกบัวใต้น้ำ
นายดอกบัวใต้น้ำ
เพียงก็ตั้งชื่อว่านายดอกบัวใต้น้ำแล้วโอปอเนี่ยอาม รู้จักคำว่าใต้น้ำบ่ลูก ดอกบัวมีจักเหล่ามีจักเหล่ามีจักก่อ สี่ก่อ ก่อที่ขี้ไล่ก็มันก็คือดอกบัวใต้น้ำว่าตามเป็นเพราะ
เป็นเพราะ
ไม่ได้หนังสือ
ไม่ได้หนังสือ
สอนให้ท่องอะไร
สอนให้ท่องอะไร
เขียนอะไร ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
จึงตั้งชื่อให้ว่า
จึงตั้งชื่อให้ว่า
นายดอกบัวใต้น้ำ
นายดอกบัวใต้น้ำ
สอนเรื่องโลภะโทสะโมหะเนี่ยง่ายๆก็จำบ่ได้ โอ้ น่าสงสารบ่ตัวว่า
ครับสงสารครับ
คนที่จำบ่ได้บ่เก่งในสมัยพุทธเจ้ามีบ่ลูก
มีครับ
เอาฮู้จักบ่ฮู้จักชื่อบ่มีเด้ภิกษุรูปหนึ่ง คล้ายๆกับนายดอกบัวใต้น้ำนั่นแหละยังบ่คือผู้ใดพวกเฮาต้องรู้ละเอียดรู้ลึกเด้ลูกมันจะค่อยสิเอารักษาพุทธศาสนาได้ คือผู้ใดเอาไปเปรียบเทียบคล้ายๆกัน ภิกษุนั้นชื่อว่าอะไร เอาได้บ่ อาจารย์ภิกษุดังกล่าว
ภิกษุดังกล่าว
ที่มีลักษณะแบบนี้
ที่มีลักษณะแบบนี้
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
พระอาจารย์เคยว่ามาหลายๆรอบถ้าพระอาจารย์ว่าพวกตัวสิอ๋อแล้วนี่หรอ ได้บ่สิแจ่มบ่หรือสิให้ผู้ซอย ให้ศักดาซอยให้โยมวาสนาโยมย้ายไม้เพิ่นบ่นี่ซอยดีบ่ เบอร์ได้ละอาม
042990605
ส่งทางโซเชียล ว่างได้มีเดียโอปอว่างได้ อามหลวงพ่อดำวัดพระธาตุได้เนาะ
ครับผม
ส่งมาเติมได้ ตกรอบผู้ตัวได้บ่เนี่ย
บ่ได้
บ่ได้เรียกเป็นบ่โอปอ
ครับผม
อ้าว ผู้ที่
ผู้ที่
มีลักษณะ
มีลักษณะ
คล้ายๆกับนายดอกบัวใต้น้ำ
คล้ายๆกับนายดอกบัวใต้น้ำ
ในสมัยพระพุทธเจ้า
ในสมัยพระพุทธเจ้า
ชื่อว่า
ชื่อว่า
ภิกษุ
ภิกษุ
จุนทบันทก
จุทมันทก
จดได้ไหมลูกจดได้ไหม ฝึกหลายหยังก็บ่ได้ มานะโมตัสสะก็บ่ได้ ถ้านะโมตัสสะก็บ่ได้กับนายดอกบัวใต้น้ำเว้าโลภะโทสะโมหะบ่ได้เนี่ยใกล้เคียงกันบ่เนี่ยโอปออาม
ครับผม
ใกล้เคียงกันนะลุงเนาะ
ครับ
จนส่วนหยังบ่ได้ เมื่อหนึ่ง เขานิมนต์ไปงาน ตำนานหนึ่งบอกว่าหมอชีวกนิมนต์ อีกตำนานหนึ่งบอกว่าหมอ บ้านของเรา อีกอันหนึ่งก็คือพระราชานิมนต์ บ่ว่ากันเนาะลุงเนาะที่มันตรงกันก็คือนิมนต์พระไปวัดไปวัดเลยณวัดป่าสิกวัน พี่ชายเล่าเป็นอรหันต์ พระมหา ปันตกะเป็นผู้จัดนิมนต์คือยังวัดเฮาเนี่ยมีหลวงพ่อกุศลนี่นะให้พระออกนั่นจะนิมนต์เนาะ
ครับผม
ให้ไปวัด ให้เราฝ่าวัดอยู่ผู้เดียวขอหาสวดยังบ่ได้เป็นแต่เราน้อยใจบ่ในโลก
น้อยใจครับ
แต่แม่นให้ไปเบิดทุกองค์อันนี้อปอฝ่าผู้เดียวเนี่ยน้อยใจบ่
น้อยใจครับ
<laughs> เอากันนั่นแหละ บ่ว่าผู้ใดแล้วเนาะบ่ว่าพระบ่ว่าเณรบ่ว่าโยม
ครับ
ผู้นี้ไปเบิดอยู่ผู้เดียวมันก็น้อยใจเท่านั้นแหละเราก็สิเป็นลาสิกขานี่แหละ บ่กล่าวถึงเราเนาะเอาที่เราเรื่องเนาะลุงเนาะ
ครับผม
อ้าวเบิ่งว่านายดอกบัวใต้น้ำ เราก็อยู่ไปจังซั่นดอก เอาไปเอามา สอนไหนก็บ่ได้จักเทื่อ ว่าตามอยู่มาคราวหนึ่ง
อยู่มาคราวหนึ่ง
อาจารย์ใหญ่
อาจารย์
จึงเลือกนายดอกบัวใต้น้ำมาพบ
จึงเลือกนายดอกบัวใต้น้ำมาพบ
ชี้แจงให้ว่า
ชี้แจงให้ว่า
เฮาคือสิเบิดวาสนาแล้ว
เฮาคือสิเบิดวาสนาแล้ว
ที่จะเป็นอาจารย์ของเจ้า
ที่จะเป็นอาจารย์ของเจ้า
พอสอนเท่าใด
พอสอนเท่าใด
เจ้าก็จำหยังบ่ได้จักเทื่อ
เจ้าก็จำหยังบ่ได้จักเทื่อ
บ่ได้จักอย่าง
บ่ได้จักอย่าง
เจ้าไปอยู่หม่องอื่นซะไป
เจ้าไปอยู่หม้องอื่นซะไป
เฮาเบิดปัญญาแล้ว
เฮาเบิดปัญญาแล้ว
อ๋อ เป็นแต่เราเสียใจมันนะเนี่ย
เสียใจ
น้ำตานองหน้าเลย มาศึกษาธรรมก็ว่าบ่ได้หยังจักอย่าง บอกให้ไปหาหม่องใหม่ เราก็น้ำตาตกในเลย จักสิไปไสแล้ว ย้อนเจ้าของก็บ่ค่อยฉลาด โง่พร้อม น่าสงสารบ่ตัวว่า
ครับผม
เฮ็ดจั่งใดล่ะโอปอ แนะนำว่าจั่งใด ให้มาบวชนำดีบ่
ดีครับ
มาบวชที่วัดหลวงพ่อดำเนาะทอดเนาะ
ครับผม
ว่าจั่งซั้นบ่ 7 ถึง 1 ถึง 7 เมษาทุกปีน่ะมาได้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวอีกจักหน่อยสิอัดสปอตให้ พวกเฮามาอัดสปอตข่าวงานบวชอยู่ กำลังเตรียมไว้อยู่ อัดสปอตข่าวงานบวช 1 ถึง 7 อัดสปอตข่าวงานโรงเรียนพระธาตุวิทยา เรียน ม.1 ถึง ม.6 เข้าท่าบ่ได้อ่านโอปอ
เข้าท่าครับผม
อาจจะเป็นวันเสาร์เด้อ เป็นวันเสาร์มาอัดสปอต เสียงหวานๆ เสียงม่วนๆ หวานบ่ล่ะโอปอ
หวานอยู่ครับ
หวาน พอได้ไปวัดไปวาหลวงพ่อดำเนาะ
ครับผม
<laughs> แม่นบ่
ครับ
บ่ย่องเจ้าของสิย่องผู้ใด ถามผู้ฟังทางวันนี้หน่อย เสียงหวานบ่ แม่นบ่ลูก
ครับ
เอา ว่าตาม แต่อยู่มาคราวหนึ่ง
แต่อยู่มาคราวหนึ่ง
หลังจากนายดอกบัวใต้น้ำ
หลังจากนายดอกบัวใต้น้ำ
ผิดหวังและเสียใจ
ผิดหวังและเสียใจ
ที่เจ้าสำนัก
ที่เจ้าสำนัก
ไม่ให้อยู่ด้วย
ไม่ให้อยู่ด้วย
ข้อหา
ข้อหา
ว่าโง่หลาย
ว่าโง่หลาย
<laughs> แกได้ยิน
แกได้ยิน
ภิกษุรูปหนึ่ง
ภิกษุรูปหนึ่ง
พูดขึ้นว่า
พูดขึ้นว่า
บนภูเขาฝั่งใต้
บนภูเขาฝั่งใต้
มีหลวงพ่อเฒ่าท่านหนึ่ง
มีหลวงพ่อเฒ่าท่านหนึ่ง
แม้นไม่ได้หนังสือ
แม้ไม่ได้หนังสือ
ท่องหยังบ่ได้
ท่องหยังบ่ได้
เพิ่นก็สอนได้นะ
สอนได้นะ
โอ้ พอได้ยินตอนนั้นล่ะ จากที่หมดอาลัยตายอยาก จากที่หมดแสงหมดความหวังล่ะ เริ่มจะมีแสง เริ่มจะมีความหวังยังโรงเรียน
เริ่มมีหวังครับ
แสงสว่างลุกขึ้นทันทีเลย เฮ้อ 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 เราก็เลยไปถาม แม่นอีหลีบ่พระอาจารย์ เฮาได้ยินกิตติศักดิ์ว่าจั่งซั้นเด้ หลวงพ่อเฒ่า เพิ่นมีสัญลักษณ์ไม้เท้าเด้ หลวงพ่อเฒ่าที่มักอาจารย์มักถือไม้เท้าเด้ เข้าท่าบ่ตัววะ
เข้าท่าครับ
เข้าท่าจั่งใด สิโคกเลยง่ายแล้วบ่ <laughs> ฟังแต่บ่เฒ่า หลวงพ่อเฒ่านี่เพิ่นสอนได้เด้ เจ้าลองไปเบิ่ง เถอะเป็นวาสนาของเจ้า นายดอกบัวเท่านั้นสนใจบ่
สนใจครับ
เป็นหยังเราจึงค่อยสนใจล่ะฮะที่สนใจก็เรื่องหยังลูก
เพราะเราอยากไปเรียนนำบ่ครับ
ว่าตามที่สนใจมาก
ที่สนใจมาก
คำที่ว่า
คำที่ว่า
ไม่รู้หนังสือ
ไม่รู้หนังสือ
ก็เรียนได้
ก็เรียนได้
สมัยนี้พระอาจารย์จัดทางมีผู้โยมถามมาจากหนองบัวลำพูที่ว่าข้าน้อยบ่ได้หนังสือเรียนธรรมะได้บ่ตัวได้หรือบ่ได้
ได้ครับ
ได้พระอาจารย์ตอบได้เลยว่าตามคนที่ไม่ได้หนังสือ
คนที่ไม่ได้หนังสือ
หากมีเป็นผู้มีศรัทธา
หากมีเป็นผู้มีศรัทธา
จะเรียนธรรมะ
จะเรียนธรรมะ
ภาคปฏิบัติ
ภาคปฏิบัติ
ได้เก่ง
ได้เก่ง
ได้รวดเร็ว
ได้รวดเร็ว
มากกว่า
มากกว่า
กลุ่มที่ได้หนังสือ
กลุ่มที่ได้หนังสือ
อ้าวยังค่อยเป็นจังซั่นล่ะเอาตัวอธิบายบ้างไหน โอปออาม คนเรียนสูงๆพวกมหาปริญญาพวกจบด็อกเตอร์เนี่ย กับพวกที่ จบป.4 เนี่ย ส่วนใหญ่พวกจบป.4 เนี่ยจะปฏิบัติธรรมได้ เข้าฌานญาณสมาธิได้เร็วกว่าจะยังก็เป็นจังซั่นลูก เข้าใจบ่อธิบายเด้อเอา เข้าใจบ่หรือว่ายังงงอยู่ ได้บ่โอปอ บ่ได้เนาะอ่านได้บ่ลูก
บ่ได้
อาว่าตามเป็นเพราะ
เป็นเพราะ
กลุ่มที่ได้หนังสือ
กลุ่มที่ได้หนังสือ
จะเรียนไปด้วย
จะเรียนไปด้วย
เนื่องจากตนเองรู้มาก
เนื่องจากตนเองรู้มาก
ก็จะเถียงพ่อแม่
ก็จะเถียงพ่อแม่
ครูบาอาจารย์ไปด้วย
ครูบาอาจารย์ไปด้วย
ตำรา
ตำรา
อ้างทฤษฎี
อ้างทฤษฎี
ก็จะเยอะ
ก็จะเยอะ
ต่างกับคนรู้น้อย
ต่างกับคนรู้น้อย
เชื่อง่าย
เชื่อง่าย
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
สอนให้ทำอย่างไร
สอนให้ทำอย่างไร
ก็ยินดี
ก็ยินดี
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
สมัยสมัยนี้ก็มีเด้หลวงปู่มั่นช่วงหนึ่งเพิ่นสอนกรรมฐานรับมหาปิ่นมาเป็นลูกศิษย์ เพิ่นบ่ทันจบนักธรรมชั้นเอกเด้หลวงปู่มั่นมหาเพิ่นก็บ่ได้ ปฏิบัติธรรมอยู่ไกลกันคนละหม่องตัวเป็น ซ้ำเป็นห้องทรงกับอยู่ข้างล่างบ่ล่ะข้างล่างนี่ไกลกว่าห้องทรงตัวว่า
ไกล
บ่ปานใดครับ
แต่พอย่างไปได้เนาะ
ครับผม
ถ้าเว้าได้ยินบ่หันบ่มีใส่วิทยุใส่มือถือ
บ่
บ่ได้ยินแล้ว คราวหนึ่งมหาปิ่นก็เลยปฏิบัติธรรมอยู่กระท่อม คิดไปคิดมาโอ้หลวงปู่มั่นเปรียญธรรมก็บ่ได้นักธรรมเอกก็บ่ได้ จังได๋เรื่องอรรถเรื่องธรรมสิสู้เฮาได้น้อจะบ่พาเฮาหลงทางซะบ่น้อ เราคิดในใจเด้ ถือว่าจ้วงจาบพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ่
จ้วงจาบครับผม
ไอ้พวกมีความรู้นี่มักเป็นจังซั่นเด้ บ่ว่าจะเป็นมหาเปรียญบ่ว่าจะเป็นพวกจบ ความรู้ฝ่ายโลก ส่วนใหญ่จะมักวิพากษ์วิจารณ์ อ้างทฤษฎีอ้างตำลงตำราตัวเด้อ หลวงปู่มั่นเพิ่นสิฮู้บ่
รู้ครับ
รู้ครับ
รู้แหละเพิ่นก็ย่างมาย่างมาพอมาฮอดกุฏิเพิ่นก็เลยกล่าวด้วยสอนด้วยสติว่าตามมหาปิ่น
มหาปิ่น
มาฝากเป็นลูกศิษย์เฮา
มาฝากเป็นลูกศิษย์เฮา
มาปฏิบัติธรรมกับเฮา
มาปฏิบัติธรรมนำเฮา
ยังสิมาด่าเฮาอยู่หวา
ยังสิมาด่าเฮาอยู่หวา
โอ้แบบนี้เพราะหงายหลังเหมือนกัน
ครับผม
<laughs> ลงมากราบขอขมาทันทีเลยข้าน้อยผิดไปแล้วข้าน้อยผิดไปแล้ว แสดงว่าผู้ใดความรู้ความธรรมหลายกว่ากันบ่เนี่ย ผู้จ้วงจาบครูบาอาจารย์หรือว่าหลวงปู่มั่นผู้ใดภูมิธรรมหลายกว่ากัน
หลวงปู่มั่นบ่
นั่นเนี่ยนั่นเด้เห็นบ่เห็นบ่ลูกเห็นแล้วยังว่าสมัยใดคือกันบ่
คือกัน
เอาทีละเรื่องนะท่านนะเอาทีละเรื่องเอาทีละเรื่องเนาะ
ครับผม ครับ
อ้าวนายดอกบัวใต้น้ำเราจะเดินทางไปบ่
ไปครับ
ไปเท่านั้นแหละย่างเลยด้วยความตั้งอกตั้งใจยิ้มแย้มแจ่มใสว่าเรายังมีโอกาสบ่
มีครับ
มีแหละย่างดันด้นไปเลยดันด้นไปเลยโอ้ขอทานเนาะลุงเนาะ
ครับผม
จะไปถึงบ่
ไปถึงอยู่ครับ
ไปถึงพ่อหลวงพ่อเฒ่าพอดีถือว่าโชคดีบ่
โชคดีครับผม
เพิ่นนั่งอยู่ใต้ร่มไม้แห่งหนึ่งแล้วก็เลยเข้าไปกราบนมัสการเรียบร้อยรายงานตัวบ้างในอามโอปอผมชื่อว่าเด็กชายโอปอเด็กชายอามจังซั่นบ่ลูก
ครับ
แม่นอยู่บ่ครับ
<laughs> แม่นบ่อาม
ครับผม
ว่าตามนายดอกบัวใต้น้ำ
นายดอกบัวใต้น้ำ
จึงรายงานตัวว่า
จึงรายงานตัวว่า
ข้าน้อย
ข้าน้อย
หรือข้าพเจ้า
หรือข้าพเจ้า
มีนามชื่อว่า
มีนามชื่อว่า
นายดอกบัวใต้น้ำ
นายดอกบัวใต้น้ำ
ขอฝากตัว
ขอฝากตัว
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อครับ
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อครับ
หลวงพ่อเฒ่าได้เงี้ยท่านน่ะจะสนใจบ่
สนใจบ่ครับ
เพิ่นสนใจในเรื่องหยังนะว่าในโอปออามสนใจในเรื่องหยังหรอกอยากฮู้บ่
อยากรู้ครับ
อยากรู้ครับ
ว่าตามหลวงพ่อเฒ่า
หลวงพ่อเฒ่า
สนใจในชื่อ
สนใจในชื่อ
จึงถามว่า
จึงถามว่า
ผู้ใดตั้งชื่อให้เจ้า
ผู้ใดตั้งชื่อให้เจ้า
ว่านายดอกบัวใต้น้ำ
ว่านายดอกบัวใต้น้ำ
แกจะตอบตามความเป็นจริงบ่
ตอบครับผม
นายดอกบัวใต้น้ำ
นายดอกบัวใต้น้ำ
จึงบอกตามความเป็นจริงว่า
จึงบอกตามความเป็นจริงว่า
ข้าน้อยนี่ปึกหลาย
ข้าน้อยนี่ปึกหลาย
โง่หลาย
โง่หลาย
ท่องหยังก็บ่ได้
ท่องหยังก็บ่ได้
ท่องโลภะโทสะโมหะก็บ่ได้
ท่องโลภะโมหะก็บ่ได้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หยังก็บ่ได้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หยังก็บ่ได้
บ่รู้จักความหมาย
บ่รู้จักความหมาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เพิ่นจึงตั้งชื่อให้ว่า
เพิ่นจึงตั้งชื่อให้ว่า
นายดอกบัวใต้น้ำ
นายดอกบัวใต้น้ำ
ในความหมายดอกบัวใต้น้ำพวกตัวเข้าใจว่าไง เอาอามโอปอ เป็นการสรุปไปในตัวแล้วลูกเนาะ เข้าใจว่าไงอาม เข้าใจว่าฉลาดหรือบ่ฉลาด
บ่ฉลาดครับผม
บ่ฉลาดเป็นแบบใดโอปอ ฮ่า ว่าในโลก จะเป็นอาหารของผู้ใดนะ ดอกบัวใต้น้ำ ในดอกบัวใต้น้ำ
นายดอกบัวใต้น้ำ
เป็นสัญลักษณ์
เป็นสัญลักษณ์
เป็นอาหาร
เป็นอาหาร
ของปลาและเต่า
ของปลาและเต่า
ไม่มีโอกาส
ไม่มีโอกาส
ได้ผุดได้เกิด
ได้ผุดได้เกิด
หลวงพ่อเฒ่าได้ยินตอนนั้นล่ะ เอา เฮายินดี เฮายินดีเด้อ เอาเนาะลุงเนาะ ขอขอบคุณขอบใจผู้ฟังผู้ชมเนาะ
ครับผม
มื้อหน้าค่อยฟังใหม่ รัตนัตตยานุภาเวนะ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ พระบรมสารีริกธาตุ หลวงพ่อดำเป็นต้น คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ จงปกป้องคุ้มครองผู้ฟังผู้ชมรายการเสียงธรรมทุกท่าน ขอให้มีความสุข ความเจริญ เจริญในยศ เจริญในลาภ เจริญในสุข นะจาริติ จิตตังเม จิตตังเม ขอให้ประสบชัยชนะ เงินทองไหลมาเทมา มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่แข็งแรง แข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ไข้ ไม่จน ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการทุกท่านด้วยเทอญ
สาธุ